ทีมเราหยิบอีดาร์มา carry ครับออฟกับป่าก็เลยออกแนวบ่นๆหน่อยอีดาร์ตอบว่าเดี๋ยวมึงดู fight แรกเกิดที่หน้ามังกรครับเราเสียมังกรไปแต่ว่าได้เคสมาพี่กิลเดอร์เขา stun ใส่ลูเมียแบบเต็มๆครับผมเห็นจังหวะผมก็เลยพยายามที่จะเข้าไปจัดการเพราะว่าลูเมีย flicker ออกไปได้ครับเสียดายมากผมพยายามมาหาดักนะแต่จังหวะนรกมากเอนดอร์กด skill สองปัดหมัดผมเฉยทำให้ผมไม่สามารถฆ่าไฮยาเตะมาได้แล้วเป็นจังหวะที่ผมเข้าไปลึกจัดครับเลยโดนเอเลนดอร์จัดการไปอย่างง่ายดายเกิดมาผมก็ขี่สลามมาเติมเลนล่างครับแล้วก็ไถมาจ้าหายไปในพริบตาคือแบบมาจ้ามันโดนมวยนี่คือแพ้ทางกันจริงๆนะผมว่าพี่มาจ้าเขาแค้นจัดขี่สเก็ตบอร์ดพยายามมาจับหัวผมโดนผมต่อยสวนหน้าแล้วก็ผลักเข้าป้อมเขาพยายามใช้ ulti มาจัดการผมครับโดนกิลเดอร์ stun แบบนี้ก็เรียบร้อยผมมุดมาเลนล่างเหมือนเดิมครับแล้วเจอหน้ากันพอดีแบบนี้ก็จัดการ combo เดียวหายพยายามมาปั๊มมาจ้าเรื่อยๆครับตัวเราชนะทางนะแม้เขาจะกด ulti พยายามหลบ skill ผมครับแต่บอกเลยยังไงก็ไม่รอดยิ่งเขาโดนผมเยอะเขาพยายามเล่นผมครับผมบอกเลยว่ามาจ้าตัวนี้หัวอุ่นๆแน่เขาเจ็บหนักครับแต่ยังไปตีก๊อตต่อผมต่อยไปหมัดหนึ่งแล้วกิลเดอร์จัดการไปแถมกิลเดอร์สไลด์เข้าไปล็อกเอ็นดอร์ทำให้อีดัสลาดก๊อตมาได้แล้วผมก็เข้าไปจัดการอิลูเมียมาได้ก๊อตบวกกับทีมตรงข้ามตายแบบนี้ก็ถึงเวลาขึ้นบ้านครับผมโยกต่อย skill อยู่ห่างๆครับโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ไม่เป็นไรแต่กิลเดอร์ล็อกสวยจัดครับผมก็เลยถ่ายหายไปสองเลยมันก็เลยทำให้เกมนี้ชนะมาได้แบบชิวๆส่วนอีดัสก็โหดอยู่นะ